5 Minute Podcast improve every minute brought to you by
รู้ใจประกันออนไลน์ ให้คุณประหยัดเบี้ยสูงสุด 30% เช็คราคาประกันฟรีใน 60 วิ รู้ใจกว่า ประหยัดกว่า สวัสดีครับ 5 minutes goodtime นะฮะ วันนี้บทความจาก Brooke Hagel นะครับบอกว่า 6 ข้อที่น่าจะรู้ตั้งนานแล้วนะครับ ข้อที่ 1 ครับ build a lifestyle not just a career โอ้นะฮะน่าสนใจนะฮะเป็นยังไงคือเขาบอกว่าการออกแบบชีวิตเนี่ย เขาน่าจะไม่โฟกัสแค่เฉพาะ ตัวอาชีพการงานเพียงอย่างเดียวนะครับแต่เขาควรจะโฟกัส ไลฟ์สไตล์ทั้งหมด แปลว่าอะไรนะฮะเขาบอกว่า คือไอ้เรื่องงานเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ก็จริงแต่อย่าลืมว่าเรื่องงานเนี่ยมันเกี่ยวโยงอยู่กับเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องการพักผ่อนเรื่องสุขภาพหมดเลยเกี่ยวโยงยังไงฮะ สมมติว่าคุณบ้านไกลนะฮะสมมตินะฮะคุณบ้านไกลคุณเดินทางวันละ 2-3 ชั่วโมงเนี่ย คุณก็จะมีเวลาทำอย่างอื่นน้อยลงอันนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่แน่นอนมันคงก็แบบเอ้ยแต่ว่างานมันดีนะอะไรเงี้ย อันเนี้ยคืออันเนี้ยคนเขียนนะเขาเขียนให้ตัวเองนะเพราะฉะนั้นคงไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก นะฮะ แต่มันมีคำพูดคำหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น CEO ของโค้กนะที่พูดเขาบอกว่า งานเนี่ยมันเหมือนกับ ลูกบอลยางชีวิตก็มีลูกบอล5ลูกนะฮะงานเนี่ยมันเหมือนกับลูกบอลยาง ลูกบอลอีก4ลูกนะฮะคือครอบครัวสุขภาพเพื่อนแล้วก็ ความ integrity นี่จะแปลว่าอะไรเดียสิ่งที่คุณยึดถือเป็นแบบจริยธรรมสูงสุดหรือสิ่งที่คุณเชื่ออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ ความซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พวกนั้นเนี่ยไอ้4ลูกเนี่ยนะฮะ family health friends แล้วก็ integrity เนี่ย are made of glass ทำจาก แก้ว นะครับ ชีวิตคุณคุณโยนลูกบอล5ลูกเนี่ยตลอดเวลาเหมือนไอ้คนที่เล่นในละครสัตว์นะ juggler นะฮะ ลูกบอลยางตกยังเอาใหม่ได้แต่ว่าไอ้ครอบครัวสุขภาพเพื่อนฝูงแล้วก็ความซื่อสัตย์อะไรพวกนี้มันทีเดียวปุ๊บมันแตกเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าลูกบอลแก้วมันเซนซิทีฟกว่าเยอะดังนั้นเนี่ย สิ่งที่ เขาไม่รู้มาก่อนนะนี่เขาน่าจะรู้ก็คือว่า เขาควรจะออกแบบวิถีชีวิตไม่ใช่แค่อาชีพการเงินคำว่าออกแบบวิถีชีวิตก็คือว่า ดูว่าโดยองค์รวมทั้งหมดว่าเราอยากทำอะไรเราอยากเป็นยังไง เราการหาเงินสูงสุดไม่ได้หมายความว่าเราจะมีความสุขเสมอไปนะครับออกแบบวิถีชีวิตก็ ทำงานตรงนี้อาจจะได้เงินน้อยหน่อยแต่ว่ามีเวลาพักผ่อนมีเวลาทำอะไรส่วนตัวนี่ก็คือการออกแบบวิถีชีวิตอย่างง่ายๆ simple นะฮะ ไม่หมายความว่าที่ ทำให้คุณได้เงินสูงสุดจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีที่สุดอาจจะกลับกันด้วยซ้ำนะครับแต่แน่นอนอันนี้มันขึ้นอยู่กับบุคคลสุดๆเลยนะครับ ข้อที่2คือหยุดที่จะพิสูจน์ตัวเองได้แล้วหมายถึงว่า ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็นแล้วไม่ต้องพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นแล้วว่าคุณมีชีวิตที่ดีแค่ไหนนะเขาบอกว่า คือถ้าทำแบบนั้นน่ะมีแต่จะแพ้เพราะว่ามันก็จะมีคนที่เก่งกว่าคุณรวยกว่าคุณผอมกว่าคุณ อะไรหน้าตาดีกว่าเสมอนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณ อยากจะมีชีวิตที่ดีจริงๆคุณต้องเลิกที่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้กับใครนะฮะแล้วก็เพราะถ้าเกิดคุณเป็นอย่างนั้นคุณจะไม่มีวันเป็นอิสระนะครับคุณก็ใช้ชีวิต ในแบบของคุณ นะฮะในแบบของคุณ ขอให้คุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ การที่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยแก้วแหวนเงินทองรถลาต่างๆนานา มันจะทำให้คุณไม่มีความสุขถ้าคุณอยากซื้อของพวกนี้ขอให้คุณอยากซื้อเพราะคุณอยากได้มันจริงๆ ไม่ใช่ซื้อเพราะต้องการเอาไปให้คนอื่นดูนะครับ ข้อที่3ชอบอันนี้ อย่าดูแต่ราคาอย่างเดียวให้ดูคุณค่าของมันด้วยนะฮะอันนี้เกิดขึ้นบ่อยมากเลย กับผมสมัยก่อนที่ชอบซื้อพวกไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรที่มันแบบถูกๆนะแบบว่าประกอบไม่ค่อยดีแต่มันถูกจังเลยอ่ะแบบโคมไฟแบบถูกๆอันนึงไม่กี่ตังค์เนี่ย ซื้อมาแป๊บเดียวมันก็พังฮะดีไม่ดียังโชคดีนะที่มันไม่ถึงกับไฟช็อตแล้วทำไฟไหม้นะ หลังจากที่ผม มีประสบการณ์นี้สักพักเนี่ยผมไม่เคยซื้อไอ้พวกแบบแม้แต่สายชาร์จแล้วพวกนี้ผมพยายามซื้อของจริงหมดนะฮะไม่ใช่ว่า ใช้เงินสิ้นเปลืองนะผมคิดว่าอันนี้ประหยัดกว่า คือมันอยู่ได้นานกว่านะครับเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าก็เหมือนกันไม่ต้องซื้อเยอะแต่ขอให้ซื้อของที่มันดีๆ ผมยกตัวอย่างเสื้อยี่ห้อหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนที่ดีมากคือเสื้อ Lululemon นะฮะใครที่ฟังพอดแคสต์ผมก็อาจจะพอทราบว่าผมนี่เป็นแฟน Lululemon Lululemon นี่เป็นเสื้อที่ทนมากๆแพงนะแพงมากเลยหมายถึงว่าราคาสูงใช้คำนี้ดีกว่าราคาสูง แต่มันใช้แบบโหนี่ผมใช้มาเสื้อออกกำลังกายผมนี่ ใส่แบบใส่ตลอดนะฮะ ใช้มา 3-4 ปีแล้วมั้งยังแบบ กริบเหมือนเดิม คือยังใช้งานได้อยู่แล้วก็ดีมากด้วย นะฮะแต่เปรียบเทียบกับเสื้อยี่ห้ออื่นบางทีมันอาจจะพังมาแล้วถ้าเกิดว่าซักโหดขนาดนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของคุณค่าเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่คุณควรจะโฟกัสมากๆนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้จริงมากนะครับพวกแบบเว็บแคมอะไรพวกนี้นะฮะ คือถ้าคุณภาพมันดีนิดหนึ่งนะฮะมันจะแพงหน่อยแต่ว่ามันใช้ได้นานจริงๆนะครับ ข้อที่4เขาบอกว่า ตัดสินใจให้เร็วขึ้นนะฮะในชีวิตผู้เขียนนะบอกว่า เวลาเขาพูดว่าตัดสินใจไม่ได้เนี่ยจริงๆไม่ได้แปลว่าเขาตัดสินใจไม่ได้หรอกคือจริงๆค่อนข้างจะรู้แล้วแหละว่าอยากจะทำอะไรหรืออยากได้อะไรมากกว่าเพียงแต่ยังไม่กล้าที่จะคอมมิตเท่านั้น มันก็คล้ายๆกับ แบบ รู้อยู่แล้วล่ะว่าต้องทำอย่างเงี้ยแต่ว่าเลื่อนไปก่อนนะเขาบอกว่านี่แหละ เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่สุดชีวิตเราเนี่ยรีบตัดสินใจซะนะครับแต่พอแต่รู้แล้วว่าอยากได้อะไรรีบตัดสินใจซะถามตัวเองเวลาไม่กล้าตัดสินใจเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราอยากทำอะไรแต่เพียงแต่เราไม่อยากคอมมิตหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ข้อที่5เขาบอกว่า always prioritize growth อันนี้ผมชอบมากนะฮะคือ ให้โฟกัสที่การเจริญเติบโตในที่นี้แปลว่าอะไรนะฮะให้โฟกัสในกิจกรรมที่คุณได้ทำให้คุณเจริญเติบโตนะครับเช่นการอ่านหนังสือการออกกำลังกายการคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะครับการนั่งสมาธินะฮะการกินอาหารดีๆนะครับ อะไรพวกนี้เนี่ยมันทำให้คุณเจริญเติบโตนะครับ ในเชิง อาจจะเป็นเชิงจิตวิญญาณก็ได้นะฮะอาจจะเป็นเชิงความสัมพันธ์ ให้โฟกัสกับเรื่องพวกนี้แล้วชีวิตคุณจะก็ดี นะชีวิตคุณจะดีถ้าเกิดคุณโฟกัสกับการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆตลอดเวลาเจริญเติบโตตลอดเวลาเนี่ยนะฮะโอกาสที่คุณจะ หน้าที่การงานประสบความสำเร็จก็ดีและเรื่องอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับโฟกัสที่การเติบโตนะฮะ ข้อสุดท้ายนะครับ เขาถามว่า remember where you live นะฮะอ้าวเราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่ได้หมายความว่า บ้านเกิดของคุณหมายความว่าบ้านที่คุณอยู่ไม่ได้หมายความว่าอพาร์ตเมนต์ที่คุณอยู่แต่ว่า ตั้งคำถามจริงว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณอยู่ ที่ไหนกันแน่ นะฮะคุณอยู่ที่ไหนกันแน่ เขาบอกว่าสำหรับคนจำนวนมากเนี่ยนะครับ การใช้ชีวิตอยู่เนี่ยคือการ วางมือถือลง แล้วก็ออกไปเจอโลกกว้าง และนั่นคือช่วงเวลาที่คุณได้ใช้ชีวิตจริงๆพูดแบบนี้อาจจะนึกไม่ออกอยากให้ไปดูหนังเรื่องหนึ่ง A Secret Life of Walter Mitty โอ้โหหนังดีมากเนี่ยฮะ แล้วนั่นแหละเขาบอกว่า เนี่ย ออกไป จากบ้านวางมือถือไว้นะครับหรือไปที่ไหนก็ได้อยู่ในบ้านก็ได้วางมือถือไว้ แล้วก็ ลอง ใช้ชีวิตดูจริงๆโทรศัพท์มือถือเทคโนโลยีมีประโยชน์มากครับแต่ถ้าเกิดเราใช้อย่างผิดวิธีเนี่ยคุณจะไม่ได้มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตจริงๆลองไปคุยกับคนจริงๆนะฮะ ลอง เดินไปสัมผัสหญ้าจริงๆลอง นั่งสมาธินานๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณจะพบว่ามันมีอย่างอื่นในชีวิตที่ น่าสนใจมาก ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes ครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast improve every minute Presented by
รู้ใจประกันออนไลน์ให้คุณปรับแต่งแผนประกันได้ตามใจซื้อง่ายใน3นาทีปรับแต่งแผนที่เหมาะกับคุณได้เลยที่รู้ใจ .com